อยู่กับจิ๊บโบครับ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ แม่แล้วก็พี่โบนะคะเรา
เราไปแล้วนี่
<laughs> วันนี้เราจะมาต่อรางรถใช่ไหมลูก
ร้อน
โอ้มันคือรางรถอะไรคะเดี๋ยวแม่ให้พี่ๆทุกคนดูหน่อยนะ นี่ทุกคนมันคือรางรถอะไรไม่รู้นะ แต่ว่าแม่เห็นว่ามันมี2ชั้นด้วย แล้วก็รถบรรทุกของเราอ่ะมันจะสไลด์ลื่นลงมาตรงนี้นะนี่เขามันเป็นกิจกรรมนะคะ ชวนให้น้องๆหนูๆนะห่างหน้าจอนะทุกคนนี่แล้วก็มีสติกเกอร์ให้เรา DIY ติดด้วยใช่ป่ะพี่โบ
เชียงราย
โอ้ใช่โอเค เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะมาประกอบเล่นกันเลยโอเคป่ะพี่โบ
อุ้ยดูรถดีสิดูเครื่องดี้สิ
โอ ได้โอเคพี่โบเราไปแกะประกอบกันเลยนะครับโอเค
แม่แกะหน่อย
มาเลยมาเลยเรามาเริ่มแกะกันเลย อุ้ยตรงนี้ยังไม่ได้เอาออกเลยพี่โบ แดม แดมแดม <laughs> เอื้ออ้อมันจะออกมาแล้วพี่โบช่วยแม่ดึงหน่อยครับเบาๆนะลูกอุ๊บอุ๊บอุ๊บโอเค มันมีรถอะไรมั่งพี่โบบอกพี่ๆเขาหน่อย
มีรถนี้ด้วย
อันนั้นคือรถอะไรครับ
รถเข็น
ไหนรถเคนชูให้พี่ๆดูด้วย นี่แล้วก็นั้นรถอะไร
รถดำ
รถดำให้พี่ๆดูด้วยครับ
อันชูให้อาช่วยดูแล
พี่โบชูให้พี่ๆเขาดูกันแล้วเหรอครับ โอเคมา เดี๋ยวเราจะมาดูอุปกรณ์
มีรถอีกคันนึงอ่ะ
มีป่ะมี2คันหรือเปล่าลูกอันนี้เป็นอุปกรณ์ของเขานะพี่โบถือไว้รอแม่ อุ้ยนี่ไงทุกคนรางสไลเดอร์สีแดงสวยมากเลยอะโบ
ว่ามีอันนี้ด้วยมีเจเจอันนี้ด้วย
โอ้สไลเดอร์นี่เดี๋ยวเราจะเอาอุปกรณ์ออก วางเรียงกันไว้ก่อนนะว่าเราได้อะไรมาบ้าง
อันนี้คืออะไร
นี่แล้วก็อันนี้คือสติกเกอร์นะจ๊ะน้องๆ โหพี่โบเป็นไงอันนี้คือน่าจะเป็นเสาสะพานข้างหลังแน่ๆเลยอะโบใช่ปะ
ไม่ใช่ขาสะพาน
ครับโอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มประกอบกันเลยไหมโบ
หลัง ประกอบเลย
ประกอบกันเลยแต่ว่าพี่โบต้องช่วยแม่ประกอบด้วยนะคะโอเคไหม
โอเคอันนี้
ถ้าพร้อมแล้วเราไปประกอบกัน
ไม่ใช่
<laughs> โอเคค่ะทุกคนตอนนี้พี่โบเราประกอบเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ผมไม่ใช่โกโก้
<laughs> นี่นะคะทุกคนสนามใหญ่อยู่นะแล้วก็ตรงปกด้วยพี่โบคิดว่ามันเหมือนในกล่องไหมที่เราซื้อมามันเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนกัน
พอเราประกอบกันแล้วมันเหมือนกันไหมครับ
เหมือนกัน
เหมือนกันนะแล้วก็ รถนะคะมันจะมีทั้งหมด3แบบแต่ว่าหน้ากล่องมันเขียนว่าเราจะได้ค้าแบบนะทุกคนเราเลยได้รถเครนนะคะกับรถดัมมานี่แล้วก็รถดัมเนี่ยสามารถยกดัมได้จริงด้วยนะทุกคนแล้วก็รถนะคะมีรางด้วยนี่ ว้าว
แล้วได้อีกหนึ่งหาย
นี่แล้วก็รถเครนนะคะสวยนะสีสวยมากเลย
เอาแล้วแค่อีกหนึ่ง
มันมี2คันครับลูกแต่ว่าเขาบอกว่าเราจะได้ค้าแบบมาเดี๋ยวพี่โบอ่ะจอดข้างบนได้เลยนะเดี๋ยวแม่จะลองหมุนดูนะทุกคนว่าลองไขลานดูซิว่าในสนามอ่ะพี่โบมันจะไปได้จริงไหม
สนามไหน
หนึ่งทุกคนเราจะไปแล้วนะเรามาอยู่ที่จุดสตาร์ทนะคะ Ready โอ้ยเอาใหม่ เอาใหม่นะหนึ่งสอง
ไม่คา
โอ้โห
รู้อีกแล้ว
อ้าวขาหลุดอีกแล้ว พี่โบจับใส่ได้ไหม
ไม่ได้
มันหลุดรางอ่ะ ไหนไหนแม่ขอดูรถดัมอีกทีนึงครับทำไมเมื่อกี้เราลองไขลานแล้วมันหลุดรางก็ไม่รู้นะทุกคน หรือว่าแม่ว่ามันแรงไปหรือเปล่า
มึงแรงไป
เดี๋ยวเราจะลองไปอีกรอบ โอ้ มันไม่เลี้ยวนะมันเหมือนต้องให้เราเข็นอย่างเงี้ยพี่โบติดติดติดอย่างนี้เอาใช่ป่ะ
อืม
โอ้อันไหนพี่โบลองให้เขาสไลด์ลงมานะทุกคนดูนะเดี๋ยวรถตอนนี้รถนะคะรถบรรทุกของเราจอดอยู่ข้างบนนะพี่โบจะทำการปล่อยสไลด์ลงมาแล้วนะ ว้าว โอ้ยเกือบร่วงอ่ะทุกคนดูดิ
อะไร
เนี่ยพี่โบเอาใหม่ Ready go
ก็คือเยอะไปจากตรงนู้นเลย
ร่วงอ่ะพี่โบมันคว่ำเลยอ่ะมาไม่ถึงเลยครับ เอาโอ้ยเอาโอ้ยโบเกือบขึ้นถึงไขลานกลับไปคืนนะน้องๆดูดิมันจะขึ้นได้ไหม Ready โอ้ยเกือบนะเกือบขึ้นได้เลยอ่ะ
โอ้ย ไป
โอ้ย
โอ้ยคือไม่ได้เลย
ไม่มีแรงขึ้นสไลเดอร์ได้นะทุกคนพี่โบลองปล่อยมาใหม่นะเดี๋ยวแม่จะดูนะว่า แม่จะเอามืออุ้ย พี่โบลองไขลานปล่อยเขามาแรงๆดูป่ะ เดี๋ยวแม่จะลองรับอยู่ข้างล่างนะโอเคนะโอเคทุกคนตอนนี้นะคะเราไขลานแล้วแต่ว่าแม่คิดว่านะถ้ามันปล่อยลานมันต้องแรงแน่ๆเดี๋ยวแม่จะเอาไอ้ตัวเนี้ย รอรับรถอยู่ข้างล่างสไลเดอร์ตรงนี้นะคะอ่ะพี่โบพร้อมแล้วปล่อยเลยครับ ว้าวไหลลงมาใส่กล่องแม่จริงๆด้วยลูกเดี๋ยวแม่แป๊บนึง มาพี่โบ
ได้
นี่เดี๋ยวเรามารอดูกันนะทุกคนว่ารถมันจะไหลลงมาแรงขนาดไหน Ready ไว้
เอาไปใหม่
<laughs> เอาใหม่พี่โบต้องจับว้ายพี่โบต้องจับล้อไว้ด้วย อ่ะพร้อมยังพี่โบ
แล้ว
อ่ะ ว้าย Ready มองทางด้วยดิ เอาลูกไม่มองทางอ่ะอย่างเงี้ยรถตกสะพานเราต้องเรียก อะไรครับ ต้องเรียกรถอะไรครับ
แล้วก็หมอ
รถ <laughs> คุณหมอมาช่วยด้วยตอนนี้นะคะมีรถเครนตกสะพานใช่ไหมลูก เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ถ่ายใหม่ถ่ายใหม่
แล้วก็ จะจบ
จับล้อจับล้อมาพี่โบมองทางด้วยเวลาจะปล่อยพี่โบมองด้วยมองสะพานด้วยมองดูสไลเดอร์หันหน้ารถให้มันตรงสไลเดอร์ครับอ้าวมา Ready ว้าวมาแรงมากโบ มองทางให้ดีมองให้ตรงเอาให้ตรงยังไม่ตรงนะยังไม่ตรงยังไม่ตรงยัง ยังยังยัง เอาหลุดอีกแล้วเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ถ่ายใหม่พี่โบดีดลงมาเลย ดีดลงมาเลยดีดลงมาเลยว้าว
อักตกเลย
พี่โบเล็งสะพานไม่ตรงนะทุกคน ลองไขลานเองดูดิเป็นไหมพี่โบทำเป็นยัง
พยายามแป้งแล้ว
เป็นแล้วลองดูครับ โอ้โหอย่าเพิ่งตอนไขลูกยังไม่ต้องจับล้อตอนไขลูกยังไม่ต้องจับล้อครับ
กดลงไปกดอย่างนี้ ปล่อยล้อก่อนปล่อยล้อก่อนปล่อยล้อก่อน
นี่ทุกคนเดี๋ยวแม่จะลองวิ่งให้ดู
จับกดงี้ จับข้างบนก่อน
รอพี่โบไขลานอะไม่เสร็จสักที
แล้วจับล้อจับล้อ
นี่ ready go อุ้ย <laughs> ว้าว โอ้โหโบรถล่วงพื้นเลยอะ เดี๋ยวเรามาลองแข่งกันดูไหมเราลองมาถลายแข่งกันตรงนี้ดูป่ะเนี่ยมาอย่างเงี้ย เนี่ย ready go ว้าว <laughs> ก็โอ้ยพี่โบมาฝั่งนี้ดิมาฝั่งนี้กับแม่ มาคนละฝั่งคนละช่อง
ไปเรื่องไหน
มา ไม่ต้องลงมาขยับมาได้มา อ่ะมาพี่โบเอาช่องไหน
นี้
Ready
Go
เว้ยของพี่โบมันตกล่องอ่ะเอาตรงกลางเหล็กดิ Ready go วู้ ของแม่ชนะว้ายพี่โบว้าย <laughs> พี่โบก็ยังมาไม่ถึงเลยนะทุกคนอ่ะโอเคพี่โบถ้าอย่างนั้นวันนี้เราจะ <laughs> เกือบล่วงโอเคพี่โบวันนี้เราจะขอตัวลาพี่ๆกันไปก่อนนะคะโอเคไหมพี่โบบอกพี่ๆครับว่าถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์บ๊ายบายป
บ๊ายบายพี่ๆด้วยคูรับ
บ๊ายบายปู